สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง b&m channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวสินค้ากันอีกแล้วนะครับอ่าเป็นสินค้า จากแอป Shopee เหมือนเดิมนะครับ จากแอป Shopee นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสินค้าโปรโมชั่นนะครับ วันที่ สิบเดือนสิบที่ผ่านมานะครับเพื่อนๆนี้สินค้าตามหลังมานะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้นะครับตัวนี้จะเป็นกล่องอเนกประสงค์นะครับ ตัวนี้นะครับ ได้มาราคา เก้า บาทนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นกล่อง ใส่ของทั่วไปนะครับ เป็นแบบ กล่องผ้านะครับ เดี๋ยวมาแกะดูกันเลยนะครับ อ่านี่ครับเพื่อนๆนี่ครับ เป็นกล่องผ้าประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนี่ครับกล่องก็ขนาดใหญ่อยู่นะครับนี่ครับ ขนาดประมาณน่าจะประมาณสิบห้านิ้วได้นะครับอ่ายาวสิบห้านิ้วนะครับเดี๋ยวความกว้างความยาวเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมจำไม่ได้นะครับว่ามันกว้างยาวเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ประมาณนั้นนะครับนี่ครับเพื่อนๆ ตัวนี้ก็เป็นแผ่นรองนะครับแผ่นรองด้านล่างนะครับ นี่ครับ มีฝาปิดด้วยนะครับเพื่อนๆอ่านี่ครับมีฝาปิดเรียบร้อยนะครับ ได้มาเก้าบาทนะครับเพื่อนๆอ่านี่ครับ นี่ครับก็เป็นกล่องอเนกประสงค์นะครับใช้ อ่าใส่ขนมอ่าสิ่งของทั่วไปได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของสินค้าไว้ด้านล่างใต้คลิปนะครับแต่ว่าราคาจะเป็นราคาปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นราคาปกติให้นะครับว่าเท่าไหร่นะครับราคาก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วแต่โปรโมชั่นนะครับเพื่อนๆถ้าอยากได้ถูกๆก็ต้องรอพวกโปรโมชั่นนะครับอ่านี่ครับเป็นกล่องอเนกประสงค์นะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกชิ้นหนึ่งนะครับเพื่อนๆ อ่านี่ครับเพื่อนๆอันนี้เป็นอีกหนึ่งชิ้นนะครับตัวนี้นะครับเป็นรองเท้าแตะใส่ในบ้านนะครับอ่าเขาบอกว่าเป็นรองเท้าเพื่อสุขภาพนะครับตัวนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับตัวนี้นะครับได้มาหนึ่งบาทนะครับเพื่อนๆหนึ่งบาทจริงๆเลยนะครับอ่าถ้าเพื่อนๆอยากได้ถูกก็อ่าอย่างที่ผมบอกนะครับโปรโมชั่นเท่านั้นนะครับ ก็เป็นรองเท้าแตะทั่วไปนะครับตัวนี้นะครับ แต่ว่าร้านเขาเขียนว่าเพื่อสุขภาพนะครับ ก็น่าจะเพื่อสุขภาพนะครับ ดีกว่าเดินตีนเปล่านะครับ <laughs> อันนี้หยอกๆนะครับพูดเล่น <laughs> ก็ดีกว่านะครับก็ดีกว่าเดินตีนเปล่านะครับ หนึ่งบาทนะครับนี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆน้ำหนักเบานะครับไซส์สี่สิบสองนะครับถึงสี่สิบสามนะครับตัวนี้นะครับ อ่านี่ครับ อ่าไซส์สี่สิบสองถึงสี่สิบสามนะครับเพื่อนๆก็นิ่มๆดีนะครับก็ไม่นิ่มไม่แข็งเกินไปนะครับก็น่าจะสวมใส่ไปตลาดไปอะไรก็ได้นะครับ ใส่ในบ้านก็ได้นะครับนี่ครับ ก็คุ้มค่านะครับเพราะว่า หนึ่งบาทนะครับก็เหมือนได้ฟรีนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของสินค้าตัวนี้ไว้ด้วยนะครับด้านล่างใต้คลิปนะครับเพื่อนๆไป กดสั่งกันได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสินค้าโปรโมชั่นนะครับสองรายการนะครับวันนี้ ยังไงผมก็ฝากกดติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการ ทำคลิปนะครับคลิป สิ่งที่รีวิวนะครับอาจจะเป็นเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าบางครั้งมันอาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ เข้าไปดูแล้ว อยากเห็นว่าสินค้าจริงเป็นประมาณไหนนะครับได้รับสินค้าจริงหรือเปล่านะครับ ก็ได้รับจริงนะครับก็คือสั่งจากแอป Shopee นะครับดีกว่าสั่งตามเพจนะครับบางทีตามเพจนะครับได้รับไม่ตรงบ้างนะครับไม่เหมือนบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับเพื่อนๆฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ